สวัสดีครับอยู่กับผมแดนนี่กับคุณไม้นะฮะ วันนี้อยู่กันที่ร้านข้ามขอบ อุปกรณ์ตกปลานะฮะ ณตอนนี้ ณตอนนี้ที่เห็นก็จะเป็นคัน Black Devil รุ่น Special นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรไหม Tetra Gramation
Tetragrammation
Gramation Bait Casting เจ็ดฟุตสอง
Gramation
สองท่อนต่อโคน
ใช่แล้ว
นะครับ แล้วก็สายตอนเนี้ยคือแปลกมาก เมื่อก่อนนี่ สิบสอง ยี่สิบห้า ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตอนนี้มาเป็น สิบหก สามสิบ
ครับ
Super Heavy Action มี สอง สีนะ ณ ตอนนี้นะ เป็นเบส สองท่อนต่อโคน
ใช่
ราคาเร้าๆ แรงกว่ารุ่นก่อนใช่ไหม
ใช่วันนี้มันตอน limited ครับ
อ่า ตัวนี้ Limited ผลิตออกมาแค่
สี่ร้อยแปดสิบคันครับ
สี่ร้อยแปดสิบ คันเท่านั้นนะครับ ราคาก็แบงค์พันสามใบมีทอน ใครที่ตามหา Black Devil คือสายเล่นช่อนชะโดนี่เขาจะรู้ดี
โอ้นี่นี่ฉันดูแล้วครับตรงนี้ครับ
อ๋อชะโดนี่งัดงัดสบาย
ใช่แล้ว
งัดออกกอหญ้า งัดออกจากสาหร่ายนะ ผมก็มีตัวตัวรุ่นก่อนนะ แต่รุ่นใหม่เดี๋ยวคิดใจดูก่อนนะ พ่อกำลังดูตัวนี้อยู่นะ นี่นะ <laughs> เหลือแค่กี่ตัวไม้ตอนเนี้ย
สองตัวครับ
สองตัวนะฮะ สองตัว ซิเลียนไดว่าซิเลียนเหลือสองตัวเท่านั้น
บอกว่าอีกนาน
อ่า อีกนาน เพราะว่าอันนี้ก็จะหมดปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว แต่ถามว่าปี สองพันยี่สิบสอง จะเข้ามาไหม ไม่น่าเลย ไม่น่าจะ
น่าน่าจะเข้ามาแต่ว่าช่วงไหน
เออ น่าจะเข้ามาแต่ช่วงไหน
น่าจะอย่างน้อยกลางปีแล้วอย่างน้อย
อ่าน่าจะกลางปีนู่นเลยครับ เพราะโรงงานปิดนะ
ปีกันเยอะ
โรงงานหลายที่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น made in Japan นะ
เออแต่นี่ญี่ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นอาจจะ
อ่านี่ผลิตญี่ปุ่นก็น่าจะแบบ
อาจจะแล้วกว่าน้อยหนึ่งแต่ญี่ปุ่นนะอาจจะมีอาจจะมีส่วนนะ
อ่ะ อ่า นะนะ อันนี้ให้ดู อันนี้มารีวิว Black Devil นะ ที่จะบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูตรงนี้เลยนะฮะ สองหนึ่ง Zillion นะฮะ เอส วี ที ดับเบิลยู นะ ตัวนี้นะ เก็บไว้ก่อน ตัวนี้ก็หมื่นนิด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 ๆ ไม่เกินพันอ่ะ นะ อ่ะ มาดูกันต่อ Black Devil เป็นของบริษัทอะไร
พี เอส Group ครับ
อ่า พี เอส Group นะฮะ Black Devil Special ตัวนี้นะ มาแกะดูกันเลยดีกว่า นี่นี่ถ่ายห่างๆ วันนี้ลองกล้องใหม่ สีสันเป็นไงช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ ขอสปอนเซอร์เข้าหน่อย Xiaomi ที สิบเอ็ด Pro
อืม
พอดีไปยืมเข้ามาตัวโชว์ของร้านไงไม้ ผมว่าลองมาใช้สักวันหนึ่งก่อน ถ้าดีเดี๋ยวผมจะไปซื้อ
ยืมอยู่ฮั่นน่ะซื้อแล้วอะไรเนี่ย
เออ ยืม
<laughs> ยืมอยู่ฮั่นไม่มีคนให้ยืมแล้ว
ยืม เดี๋ยวคนอื่นรู้ดีไหม ต้องยืม ตัวนี้คือสีอะไร Silver Smoke
Silver ไม่น่าจะ smoke น่าจะ silver
อ่ะ Silver สีเงิน สีเงิน อ่ะ ดูตามนี้ สีตามนี้เลย โอ้โห ภาพวิดีโอเขาดีมากเลยอ่ะ ซัมซุงขอมาเป็นปียังไม่ได้เลยเนาะไม้นะ โอ้โห ตึงๆเลยใช่ไหมไม้
ดึงเลยครับ
เจ็ดฟุต บางคนเห็นเอาไปเล่นทะเลเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอ้ เจ็ดฟุตสองท่อนต่อโคน เดี๋ยวเราลืมดูแกะอีกทีดิ ขอดูหน้าตัดเนื้อแบงค์หน่อย เนื้อหนา แต่แต่เบามากอะ
มาครับ เอาอยู่ครับเอาอยู่
เบา ดูดิ เอา เอา แต่โฟกัสยังไงเนี่ย อ๋อ เนี่ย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 ดูสิ โอ้โห เนื้อแบงค์สวยมาก ไกด์ทั้งหมดมีกี่ตัวคุณไม้
ไม่รู้ครับ
อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เขาบอกว่านี่ไง
Devil Special
รุ่นเก่ารุ่นเก่าไม่มีคำว่า special นะ
ไม่มีครับ
อ่า ถามว่ามี run number ไหม ไม่มีนะครับ ไม่มี run number นะ ตัวนี้ Black Devil Special นะฮะ นี่ครับ มาดูเวทคัน เจ็ดฟุตสอง สิบหกขีดสามสิบปอนด์ ลาย Super Heavy Action นะครับ ดูที่เคลือบน้ำยา ดู guide guide ตัวนี้ฟูจิไหมไหม
อืมใช่ครับ
ไกด์ตัวนี้ไม่ใช่ฟูจินะ แต่ไกด์นี่ถือว่าคุณภาพดีมากเลย
อืม
ต้องบอก
สวยสวยครับ
ตั้งแต่ผมใช้รุ่นก่อนมานะ ผมยังว่ามันไม่มีปัญหารุ่นก่อนนี่ไกด์จะเป็นสีไทเทนะ สีไทเทเลย ไม้ก็ใช้อยู่นี่
ใช่ครับ
ยังดีอยู่ใช่ไหม
ดีครับ
โอ้ดีเลยอะ และก็ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ยังใช้อยู่
อ๋อยังใช้อยู่ทุกวันนี้คือ ถ้าไม้จะไปออกชะโดเล่นตีชะโดตามเขื่อนตามคลองตามหมายธรรมชาติคุณไม้เขาก็ใช้นะ Black Devil นะฮะ เป็นคันหลักเลยดีกว่านะ
อืมใช้ดีครับ
เออ ใช้ดีเลย
ขาวขาวเรียบดีใช้ดีเหนียวครับ
อ่า ไกด์ทั้งหมดมีอยู่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัว
ตัว
สิบตัว resist เป็นของอะไร
ของเขาครับ
ของเขา และไม่ใช่ของคนอื่นใช่ไหม
ไม่ใช่ของฟูจิครับ
อ๋อ ไม่ใช่ของฟูจินะฮะ แต่ resist สวยมากเลย สีสันสวยงาม สีสันสวยงาม
สวยครับไม่หนักเลยครับตัวเนี้ย
อ๋อไม่หนักเลย
ไม่หนักใบยังไม่แข็งเหมือนเดิมครับ
อ๋อ ปลายไม่แข็งเหมือนเดิม ปลายนี่ดีดเหยื่อดีเลยนะ
ดีดดีดเยอะไปครับใช่ดีดเยอะครับ
คือกบตีนเตะนี่เราลองไปตีมานี่ตีสนุกเลยนะไม้ มันดีดส่งได้ดีได้ดีเลยนะ
ใช่ ประมาณนี้ดีดดีดสองเท่าเท่ากับไอตัวสิบสองสามห้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอออาดีดดิ อ๋อ
ได้อยู่ครับ
อันนี้ข้อเบาๆนะไม้ข้อเบาๆนะ ดูมือครับ ดูมือ ดูปลายครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่
สวยอยู่ครับคันเนี้ย
คันถือว่าเป็นแบงค์ที่จาก จากใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
คนยาวกำลัง
กลางกลางโคนใหญ่แล้วก็ปลายเรียวนะฮะ โคนใหญ่ปลายเรียวถือว่า
ใช่ ปลาแอคชั่นนี่ครับ
ออกแบบมาได้อย่างดี เราไม่ได้เชียร์นะ แต่เท่าประสบการณ์เท่าที่ผมกับคุณไม้ ไปตีมาผมใช้แต่ของ Black Devil นะแต่
ครับ ดีอ่ะคันดีอ่ะ
แต่ต้องบอกว่าผมก็มีโซเดียสคุณไม้ก็มีโซเดียสนะ ผมใช้เวท แปดสิบเจ็ด เอาไว้ตีช่อนตีอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโซเดียสมันก็โอเค
เอาไม่หนักครับ
แต่อันเนี้ยพอเล่นชะโดผมกลับกลายมาเป็นชอบตัวนี้รุ่นนี้เลยนะ
อ๋อ
อ่า แล้วแต่งบถ้างบ
ราคา และราคาก็ครึ่งครึ่งของโซเดียมนั่นแหละ
มีหน่อยก็ใช่ เออ ราคาครึ่งครึ่งของโซเดียสเลย
ไม่ใช่
ตัวเนี้ยมันคือ
เออ
สิบหก สามห้า เออ สิบหก สามสิบ ใช่ไหม
ใช่
เออ
สามสิบ
สิบหก สามสิบ ตัวนี้ สิบหก สามสิบ นะ ถือว่าโอเคดีงามเจ็ดฟุต
โอ้ดีดีดีครับ
ระยะกำลังพอดีสำหรับผมเลย
เจ็ดจุดสอง
เจ็ดฟุตสองนะ
เจ็ดจุดสอง
อ่ะ ตัวนี้ก็นะ พี เอส Group นี่นะครับ ถามมา Black Devil เป็นของบริษัทอะไรนะฮะ ใช้กันเยอะบางคนอาจจะไม่รู้จัก แต่พอรู้จักแล้วจะหลงรักกับกับกับรุ่นนี้มาก เฮ้ย ตัวนี้ตรง receipt เขาเขียนว่าอะไรไหม ผมเห็นมา
มา มาสเตอร์
Monster นะ
มอนสเตอร์คือ
Monster นะฮะ receipt แบบสวยมากบอกเลยบอกเลย สวยมาก แต่ตัวที่บ้านนี่ผมเอาไปประกบกับตัวคูราโด ดี ซี นะ แม่ช่างเหมาะกันจริงเหลือเกิน ของไม้นี่คูราโดหรือว่า
ผมดีซีครับ
คาดิฟอ๋อ ดี ซี เหมือนกัน
ดีซี
แต่รอบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ของผมรอบหกนะ อืมโอ้โห
สีแดง
ลงวางดิ เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน
แค่เปลี่ยนสี
ต่างกันที่สี
แหวน
สีแหวนนะฮะ ตัวนี้คือ
นี่นี่อะไรก็ตายตัง
สีเงิน สีแดง เอา เอาพูดง่ายๆดีกว่า ไม่ต้องไปพูดศัพท์ภาษาอังกฤษ คือเขาจะมีศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ว่าสีนี้คือสีอะไร อันนี้สีอะไร อะไร smoke นะ
red กับ silver
อ๋อ red กับ silver อันนี้ silver นะฮะอันนี้ red
ถ้าถ้า smoke มันจะมืดกว่า
อ๋อ smoke มันจะมืดนะครับ ลายมันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่รอยเปื้อนนะฮะ ต้องบอกแจ้งไว้ก่อนนะฮะ บางคนนึกว่ามันเปื้อนนะ ไม่ใช่นะฮะ นี่ตามนี้ผมจะไล่ไปให้ดูเลย สีเงินกับสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องราคา ความเขาเรียกว่าอะไรไกด์อะเท่ากันนะครับ ไกด์เท่ากันมีสิบตัว ไกด์มีสิบ สิบตัวนะฮะ receipt จับถนัดมือ shape ปัด shape ด้ามได้สวยงาม บอกไว้เลยว่าดีมาก power grip ดีดีเกินคาด
ใช่เลย
ต้องบอกว่าดีเกินคาดเลย ในราคาสองพัน
ดีอ่ะ
กว่าบาท มันไม่กว่าละ สองกลางขึ้นจะสามดีกว่า อ่ะ มางัดกันดีกว่าไหมอ่ะ
อ่ะคันเดียวพอแล้ว
อ่าคันเดียวคันเดียว
ต้องเหมือนกันนะ
งัดสองคันเดี๋ยวเสียหายแล้ว ตัวนี้ Black Devil Limited ตัวล่าสุด ต้องบอกว่าเป็น Special นะ ไม่ใช่ Limited นะ
ใช่เลย
ผลิตออกมาแค่ สามร้อยแปดสิบคัน
สี่สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ คัน เอ้า จำผิด อ่า โอ้ไม้สวยดีนะ
โอ้พาวลิฟดีครับ
ปลายนี่เรียวโอ้โหพันลิตรเยอะมากเลยอ่ะ
พาวลิฟมามาล้างคันไว้ดีครับ
อันนี้สิบหกสามสิบตึงตึงเจ็บนิ้ว
ตึงมากครับดึงมากครับตึงมากครับ
บอกเจ็บนิ้ว เห็นอย่างนี้แบบเจ็บเนื้อ
ยังยัดอีกเลยครับ
อันนี้ผมกดลงแบบ
ยังยัดอีกด้วยมือสั่นแล้ว
กดลงเยอะมาก
มือสั่นแล้ว
สารละสารละ
สวยมาก
มันไม่ได้อ่อนนะ ต้องบอกว่าปลายปลายปลายมันอ่อนจริงแต่
มา
ความลิฟของมันอะแรงตึงอะมันมาถึงกลางคันก็ตึงมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว เต็มเต็มเลยครับ
เต็มเลย บอกว่าเต็มมาก โอ้พอเถอะ เจ็บนิ้ว
สวยสวยครับสวยครับคันนี้ครับ
บุ๋มเลย สวยมากอะ
สวยอยู่
ดูสิ เห็นไหม เอาไปด้านนู้นผนังอะ เคาะแรงนั่นน่ะ เห็นไหมปลายอ่ะ อันนี้ครอบแบบ ปลายดีดดีนะครับ ดูนะฮะ ปลายดีดดีเลย มาพูดถึง เรื่องของราคากัน ราคา
อยู่ที่สอง
เดี๋ยวดิใจเย็นใจเย็น
อ้าวใจเย็นนะ
<laughs> ราคาตัวนี้นะ มีเฉพาะเบสเท่านั้นนะครับ เบสเท่านั้น สองสีคือสีเงินกับสีแดง เวทจะอยู่ที่ สิบหกขีดสามสิบ ไกด์สิบตัวนะครับ ความยาว เจ็ดฟุตสอง สองท่อนต่อโคน ราคาอยู่ที่
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าจะส่งคันละกี่บาท
สองร้อยครับ
ค่าจะส่งคันละ สองร้อย บาทนะครับ เพราะว่ามันเป็นสองท่อน
มันยาว
สองท่อนนี่คือมันยาวเพราะว่าอันนี้มันคือต่อโคนนะ ซองตรงเนี้ยคุณไม้ลองลองเอายกขึ้นมาดิ
ถ้าถอดโคนประมาณหกฟุตประมาณ
อ่าถ้าถอด ใช่ใช่ประมาณประมาณนี้แหละแต่เราต้องใส่ท่อใหญ่หน่อย
มันหกฟุตหกไปสองวันนี้ประมาณสักฟุต
นะครับ
ใช่ครับ
ค่าส่ง สองร้อย บาท คันราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ สนใจก็สอบถามสั่งซื้อกันมาได้ สินค้าได้มาแค่หนึ่งลังใช่ไหม
แต่นะ
สองสีนี่คือหนึ่งลังนะ ไม่ใช่อย่างละลังนะ
ใช่ อย่างละสิบคันอ่ะ
อ่า อย่างละสิบคัน เพราะว่าเขาผลิตออกมาแค่กี่คันนะ
สี่ร้อยแปดสิบครับ
สี่ร้อยแปดสิบ คันเท่านั้นเองนะครับ หมดแล้วก็หมดเลย เพราะว่าปีหน้าเราไม่รู้ว่าสินค้าจะเข้ามาอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่เข้าแล้วแต่ถ้าถ้าเป็นไว้
เพราะ อ๋ออ๋อตัวนี้ไม่เข้าแล้ว
ถ้าเป็นไว้ไว้เดิมน่าจะเข้า
ถ้าถ้าเวทอื่นน่าจะเข้า อันนี้เวท
อ่า
สิบหก สามสิบ มันก็เป็น special ล็อตเดียวเท่านั้นนะฮะ
เป็น ล็อตเดียวใช่
ก็รีบๆสั่งซื้อกันเข้ามา คลิปนี้จะออกวันนี้แหละตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเอาลงละ รีบเลย ร้านมาแค่สิบคันใช่ไหม
ยี่สิบคัน
ยี่สิบคัน
สีละสิบสีละสิบ
สีละสิบคัน สีละสิบคันได้มายี่สิบคันนะ มา มาเร็วไปเร็วบอกเลย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าส่ง สองร้อย บาท จบข่าวไม่คุยเยอะละ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามกับ Black Devil Special สิบหก สามสิบ เบสเท่านั้น สีเงินและสีแดง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าส่ง สองร้อย บายจบข่าว